บริษัทสยามพิวรรธน์จำกัด ผู้พัฒนาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และค้าปลีกชั้นนำของไทยในเวทีนานาชาติ ผู้บริหารโครงการที่มีชื่อเสียงระดับโลก เช่น สยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่ และเป็นหนึ่งในพันธมิตรเจ้าของไอคอนสยาม และสยามพรีเมียมเอ้าท์เล็ตกรุงเทพ โดยบริษัทสยามพิวรรธน์จำกัด ได้รับรางวัลองค์กรส่งเสริมอารยสถาปัตย์แห่งปี ขณะที่ไอคอนสยามได้รับรางวัลห้องสุขาต้นแบบอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล โครงการสุขสยามในไอคอนสยาม ได้รับรางวัลแหล่งท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ส่วนสยามพรีเมียมเอ้าท์เล็ตกรุงเทพคว้ารางวัลสถานที่ Friendly Design ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล โดยได้มีพิธีมอบรางวัลเชิดชูองค์กรต้นแบบอารยสถาปัตย์ภายในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 ครับ
ก็จริงๆแล้วตั้งแต่เราก่อสร้างไอคอนสยามนะครับก็เป็นนโยบายของผู้ถือหุ้นนะครับที่เราจะทำ Universal Design นะครับสนับสนุนมนุษย์ล้อเพื่อที่จะให้ที่จะเดินทางเข้ามาสู่ไอคอนสยามได้อย่างง่ายดายไม่ว่าจะเป็นการเดินทางทางเรือ การเดินทางทางรถไฟฟ้าสายสีทองเองนะครับก็สามารถที่จะเดินทางผ่านเข้ามาได้ โดยเฉพาะในส่วนของห้องน้ำนะครับเราก็ออกแบบที่จะสามารถรองรับมนุษย์ล้อนะครับสำหรับพี่ๆที่ต้องการที่จะเข้าห้องน้ำได้อย่างสะดวกสบาย ซึ่งเรามีทุกชั้นนะครับในเรื่องของการที่จะให้การสนับสนุนในการที่ให้พี่ๆเนี่ยได้เข้าห้องน้ำอย่างสะดวกสบายที่สุดครับ
จะเรียก Friendly Design สบายสไตล์ไทยแลนด์
เป็นครั้งแรกของสยามพรีเมียม เอ้าท์เล็ตเพราะว่าเราเพิ่งเปิดมาประมาณปีหนึ่งทางด้านนี้นะครับ แต่มันเป็นอะไรที่ดีที่ต้องให้ทุกคนรู้ตอนที่เราออกแบบ แล้วตอนเราเดินดูก่อนจะเปิดสถานที่ทุกอย่างพวกนี้เราดูไว้ว่ามันเป็นต้องมีอยู่แล้ว ต้องแบบคิดอัตโนมัติ ไม่ต้องแบบมานั่งคิดเออควรจะมีหรือเปล่ามันควรจะมีแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรที่มากหรือลำบากที่ต้องที่ทำได้ทางด้านนั้น แต่มันก็ควรจะส่งเสริมให้ทุกคนคิดเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าอย่างที่ท่านพูดข้างในเราไม่ควรจะ leave anybody behind concept ทางด้านนั้นครับ
นี่แหละครับ สยามพิวรรธน์องค์กรส่งเสริมอารยสถาปัตย์แห่งปี รวมพลังสร้างสรรค์สังคมไทย เพื่อคนทั้งมวลครับ
คืออารยสถาปัตย์